สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเป็นลักษณะของโปรแกรมเจาะนะครับ CNC Milling ซึ่งในส่วนของ ตัวโปรแกรมเนี่ยเราจะ อ้างอิงในส่วนของเครื่องจักรที่เรามีอยู่ก็คือเครื่อง Extron นะครับ เป็น controller ของ Mitsubishi นะครับ ที่เราใช้ในส่วนของแผนกวิชาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ครับ ซึ่ง ใช้ ลักษณะของโปรแกรมเจาะเนี่ยก็จะต้องมีในส่วนของ G-code ครับ G-code ที่เราจะใช้ในส่วนของโปรแกรมเจาะนะครับ หรือ CNC Milling เนี่ย จะใช้หลักๆอยู่ 6 ตัวนี้ครับ 1 เราจะใช้ในส่วนของ G81 ครับ G81 ซึ่งจะเป็นวัฏจักรของการเจาะ แบบทั่วไปนะครับ ก็คือลักษณะของการเจาะโดยที่มีลักษณะของการเจาะลงไปทะลุเลยนะครับ ไม่มีการหยุดไม่มีการยกนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของการเจาะอย่างเช่นในส่วนของการเจาะ Center Drill นะครับ Center Drill ต่อมา G82 ครับ G82 ในที่นี้ก็จะเป็นลักษณะของการเจาะโดยใช้ในส่วนของการเจาะหยุดคายเศษ ซึ่งในส่วนของการเจาะหยุดคายเศษเนี่ยบางทีเราใช้ในส่วนของการเจาะที่มีดอกสว่านขนาดใหญ่ ต้องมีการหยุดเพื่อให้ในส่วนของตำแหน่งเนี่ยในการเคลื่อนที่แกน Z เนี่ยมีการหยุดค้างในตำแหน่งในส่วนของชั่วขณะนะครับ เพื่อให้ในส่วนของเศษเนี่ย อาจจะเป็นในส่วนของน้ำหล่อเย็นฉีดออก หรือใช้ลักษณะของลมเนี่ยในการเป่าออกในส่วนของเศษนั่นเองนะครับ ต่อมาโดยทั่วไปเราจะใช้หลักๆการเจาะรูเนี่ยเราก็ใช้ G83 หลักๆ ก็คือในส่วนของการเจาะแบบยกคายเศษ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะทำให้1เกิด ความปลอดภัยของทูลก็คือดอกสว่านนั่นเอง ก็จะมีความร้อนที่จะลดลงในส่วนของการสะสมความร้อนของดอกสว่านและชิ้นงาน การสึกหรอของดอกสว่านเนี่ยก็จะทำให้ลดลงนะครับ โดยมีลักษณะของการยกเพื่อที่จะให้เศษที่มันสะสมอยู่ในรูเนี่ยออกมาได้ แล้วก็ใช้น้ำหล่อเย็นแล้วก็ลมนะครับ ช่วยในส่วนของการลดอุณหภูมิ แล้วก็ลดการสึกหรอของทูลได้อีก นะครับ ก็ เป็นวัฏจักรที่ใช้ในส่วนของการเจาะเนี่ย ทำให้เกิดในส่วนของทูลเนี่ยมีการสึกหรอน้อยลงนะครับ ต่อมา G84 ก็จะเป็นวัฏจักรการเจาะแบบตาบเกลียวครับ ก็คือในส่วนของการตาบเกลียวเนี่ยก็จะมีในส่วนของการตาบมือ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการตาบเกลียวโดยใช้ลักษณะของเครื่องจักรกล CNC ซึ่งในส่วนของการตาบเนี่ยสิ่งที่ต้องมีการคำนึงก็คือในเรื่องของฟีดแล้วก็ความเร็วรอบ เน้นย้ำในส่วนของตรงนี้มากนะครับ เพราะว่าถ้ามีการใช้ความเร็วรอบและฟีดที่มันไม่เหมาะสมกับลักษณะของการตาบเกลียวหรือการทำเกลียวไหนเนี่ย ก็จะทำให้ในส่วนของทูลหรือดอกตามเนี่ยเกิดการหักคาในส่วนของ ชิ้นงานได้นะครับ ต่อมา G85 ครับ G85 จะเป็นวัฏจักรของการคว้านโดยที่เราใช้ลักษณะของการคว้านเนี่ย โดยใช้เครื่อง CNC ในการคว้านรูเพื่อให้มันเกิดลักษณะของรูที่มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ ก็จะมีลักษณะของการทำให้รูที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง ต่อมาการยกเลิกวัฏจักรก็จะใช้ในส่วนของ G80 บรรทัดนี้ก็จะอยู่ด้านใต้นะครับของ G81 82 83 84 85 เพื่อที่จะทำการยกเลิกในการใช้วัฏจักรนั้นๆ นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างในส่วนของการใช้ การเจาะยกคายเศษหรือ G83 นะครับ วันนี้ยกตัวอย่างของ G83 ขึ้นมาเพราะว่าเราใช้กันบ่อยนะครับ ใช้กันบ่อย ซึ่งเริ่มต้นเราก็จะเริ่มจาก G90 G21 G54 G90 ก็คือการเขียนโปรแกรมนะครับกำหนดโปรแกรมโดย การเขียนแบบสมบูรณ์ ที่เราใช้กันโดยบ่อยๆนะครับ G21 กำหนดการเคลื่อนที่เป็นหน่วยมิลลิเมตรครับ G54 กำหนดจุดศูนย์ชิ้นงานหรือ coordinate ชิ้นงานนะครับ ก็อาจจะเป็น G54 55 56 จนถึง 59 ซึ่งในส่วนของตัวเครื่องที่ทางแผนกวิชามีเนี่ยเราก็สามารถเซตในส่วนตรงนี้ได้ 3 ที่ก็คือ G54 G55 และ G56 ครับ ต่อมา การเคลื่อนที่แบบ G00 ครับ เพื่อที่จะไปยังตำแหน่ง x0 y0 z50 ในส่วนตรงนี้เราเคลื่อนที่เพื่อที่จะให้ในส่วนของ tool เนี่ยมันมาอยู่กึ่งกลางของชิ้นงานก่อน ก็คือศูนย์ของชิ้นงานนั่นเอง โดยที่อยู่เหนือชิ้นงานอยู่ที่ 50มิลลิเมตร ต่อมา G43 สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตรงนี้เป็นตัวกำหนดว่าในส่วนของปลายของ tool หรือชิ้นงานเนี่ย ห่างกันอยู่ที่เท่าไหร่ ฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราจะอ้างอิงจากปลายของดอกสว่านกับชิ้นงานครับ ซึ่งเป็นการชดเชยความยาว tool ทิศทางด้านบวกนะครับ โดยที่เซตไว้ที่ค่า H1 H1 ในที่นี้เปรียบเทียบก็จะเป็นในส่วนของการ เลือกใช้ tool หมายเลข1นั่นเอง แต่ H จะเป็นการเซตความยาวของ tool นั่นเองครับ ต่อมา S 1200 M03 ก็คือเปิดหัว spindle หมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยด้วยความเร็ว spindle อยู่ที่ 1,200 รอบต่อนาที ในส่วนตรงนี้จะต้องมีการคำนวณนะครับ ก็ เป็นในส่วนของการหาค่า n นะครับความเร็วรอบ n เท่ากับ สูตรในส่วนของ การหาความเร็วรอบที่เราจะต้องรู้ เนื่องจากว่าเราเป็นช่างกลโรงงานเนี่ยในสูตรตรงนี้มันจะต้องเป็นในสูตรที่เราจะใช้เป็นหลักเลยนะครับฉะนั้นห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ต่อมา M08 เปิดน้ำหล่อเย็นก็จะใช้ในส่วนของการเปิดน้ำหล่อเย็นเพื่อให้ในส่วนของการคายเศษ เพื่อในส่วนของการลดอุณหภูมิของ tool นะครับ เพื่อให้ลดการสึกหรอของ tool นั่นเองนะครับ ต่อมาพระเอกหลักวันนี้ G83 G83 บรรทัดที่1เนี่ยเราจะคุยกันที่ค่า R และค่า Q R ในที่นี้ความหมายในบรรทัด R ตรงนี้ความหมายก็คือ วัฏจักรการเจาะเนี่ยจะเริ่มต้นที่บรรทัดที่ N 100ครับ R ในที่นี้ก็คือกำหนดว่าเริ่มที่บรรทัดที่ N 100อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ N 100นี่คือบรรทัดที่จะเริ่มต้นในส่วนของการใช้วัฏจักรในการเจาะแบบยกคายเศษหรือ G83 ต่อมา Q 200 Q 200ในที่นี้ก็จะเป็นในส่วนของ การสิ้นสุดนะครับการสิ้นสุดของวัฏจักรที่เราจะใช้นั่นเองนะครับก็จะอยู่ในส่วนของบรรทัด N 200ต่อมาครับ บรรทัดที่2ของ G83 G83 บรรทัดที่2เนี่ยเราจะดูค่า Q ครับค่า Q และค่า R ค่า Q ในที่นี้ผมใส่ไว้ในส่วนของ2ในที่นี้ค่า Q ก็คือในส่วนของการเจาะครั้งละ2มิลลิเมตร จะมีการกินลึกครั้งละ2มิลลิเมตรโดยหลังจากลึกไปทีละ2มิลลิเมตรเนี่ยจะมีการยกขึ้นมาครับถามว่ายกขึ้นมาเนี่ยยกขึ้นมาตำแหน่งไหนก็จะขึ้นมาตำแหน่งค่า R R ผมก็ใส่ไว้ในส่วนของ R 2มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนั้นเจาะลึกไป2มันก็จะยกขึ้นมาเหนือชิ้นงาน2มิลลึกลงไป Z ลบ 4ก็จะยกกลับมาที่เดิม2มิล ในส่วนของค่า R เนี่ยมันจะมี2ความหมายครับ1เป็นการยก คายเศษอยู่ที่ตำแหน่งเหนือชิ้นงาน2มิลลิเมตร2เป็นการกำหนดว่าให้เริ่ม การเจาะโดยใช้วัฏจักรการเจาะแบบยกคายเศษเนี่ย เหนือชิ้นงาน2มิลลิเมตรก่อนที่จะเข้าถึงชิ้นงานจริง นะครับก็จะเป็นลักษณะของการเจาะอากาศก่อนที่จะเจาะชิ้นงาน เพื่อเป็นการลดในเรื่องของความปลอดภัยในส่วนของชิ้นงานด้วยนะครับต่อมาค่า Z ในที่นี้ก็คือความลึก ของรูนั้นๆเราต้องการเจาะลึกทั้งหมด กี่มิลลิเมตรเราก็ใส่ค่า Z ตรงนี้ไปในที่นี้ใส่ไปลบ25ความหมายก็คือให้กินลึกแต่ละรูเนี่ยอยู่ที่25มิลลิเมตร L0 L0 ในที่นี้จะเป็นลักษณะของการทำซ้ำครับ ถ้าเราไม่ใส่ L0 ตรงนี้ ในการเจาะตำแหน่งแรกที่ตัววัฏจักรเจาะเนี่ยมันก็จะเจาะลงไปในส่วนของ x0 y0 ที่เราเคลื่อนที่ไว้ ถ้าเราไม่ใส่ไว้ในส่วนของโปรแกรมเนี่ยจะทำการเจาะตรงนี้เลยครับ x0 y0 1 ครั้งก่อนที่จะไปเคลื่อนที่ตามในส่วนของตำแหน่งค่า n ที่เราใส่ไป งั้นเราต้องใส่ L0 เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการทำซ้ำในวัฏจักรจุดนั้น จะให้ทำซ้ำตามตำแหน่งที่เรากำหนดให้เท่านั้น นะครับต่อมา feed 250 ในที่นี้ก็คืออัตราป้อนนั่นเองอัตราป้อนในที่นี้เราก็เลือกเป็น250 เมตรต่อนาที ก็จะเกิดการลักษณะของการเคลื่อนที่ในส่วนของแกน Z แกน X แกน Y ตามค่า G01 นั่นเองต่อมา N100 ครับเริ่มตำแหน่งแรกครับ x 20 y 20 เจาะเสร็จแล้วมันก็จะยกมาตำแหน่งที่2ครับ x 20 y ลบ20ตำแหน่งที่3 x ลบ20 y ลบ20และตำแหน่งสุดท้ายครับเราครอบหัวหน้าก็คือ n 200เป็นการสิ้นสุดวัฏจักรในส่วนของตำแหน่งตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ x ลบ20 y 20ความลึกเท่าไหร่ความลึกก็เท่ากับค่า z ที่เราใส่ในบรรทัดที่2ของ G83 นั่นเอง นะครับ ซึ่ง สิ้นสุดในการเจาะทั้งหมด 4 ตำแหน่งเราจะใส่ในส่วนของ G80 ครับเพื่อเป็นการประกาศว่ายกเลิกการใช้วัฏจักรการเจาะนั่นเอง ยกเลิกเสร็จแล้วเราจะยก tool ขึ้น Z50 เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของการลอยออกมาเนี่ยเพื่อไม่ให้ชนในส่วนของการ ตำแหน่งของงานชิ้นงานส่วนต่างๆเพื่อเป็นความปลอดภัยในส่วนของการปฏิบัติงานนั่นเอง ข้างต้นเราทำการเปิดหัว spindle M03 เราก็จะต้องทำการปิดโดยใช้ลักษณะของการหยุดหัว spindle เนี่ย M05 เปิดหัว spindle ก็มีการหยุดหัว spindle M08 เปิดน้ำหล่อเย็นก็ทำการปิดน้ำหล่อเย็นเช่นเดียวกันและสุดท้ายสิ้นสุดโปรแกรมครับ M30 เพื่อทำการสิ้นสุดในส่วนของตัวโปรแกรม นี่ก็จะเป็นลักษณะของการเขียนโปรแกรม ลักษณะของการ ใช้โปรแกรมเจาะยกคายเศษหรือ G83 แบบอย่างง่ายโดยที่เราจะไม่ได้ใช้ในส่วนของ sub โปรแกรม ซึ่งเหมาะสมกับลักษณะของการเจาะรูที่เป็นลักษณะเดียวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่เขียนในส่วนของ G83 ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้เราดูในส่วนของตัวอย่างนะครับวันนี้ก็ได้ทำการเขียนตัวอย่างตามที่เราเขียนในส่วนของเมื่อกี้ข้างต้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะให้เราดูในส่วนของ Simulate เราก็จะเริ่มจาก G90 G21 G54 นะครับตามที่เราเขียนเมื่อกี้เลยนะครับ G43 H1 M03 เปิดหัว spindle นะครับใช้ 1,200 รอบต่อนาที M08 เปิดน้ำหล่อเย็น G83 บรรทัดที่ 1 เริ่มที่บรรทัด 100 จบที่บรรทัด 200 นะครับ G83 บรรทัดที่ 2 Q กินลึกทีละ 2 ยกกลับมาเหนือชิ้นงาน 2ลึกไปทั้งหมดแต่ละรูก็คือลึก 25 แล้วก็ใส่ feed เข้าไปนะครับเจาะที่ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 นะครับ 4 ตำแหน่งแล้วก็ยกเลิกวัฏจักร หยุดหัว spindle ปิดน้ำหล่อเย็นสิ้นสุดโปรแกรมเดี๋ยวลอง run simulate ดูนะครับเป็นลักษณะนี้ เคลื่อนที่มาตำแหน่งรูแรกครับ แล้วก็จะทำการเจาะเราก็จะดูในส่วนของค่า z เนี่ยเป็นหลักนะครับ ว่าลึกตามตำแหน่งที่เรากำหนดไหมค่า x ค่า y ตรงตามตำแหน่งที่เรากำหนดไหมนะครับก็สามารถเช็คในส่วนตรงนี้ได้ถ้าเป็นหน้าเครื่องก็จะดูในส่วนของหน้าจอมอนิเตอร์นั่นเองนะครับเป็นการแสดงผลตำแหน่งในการเจาะจาก G-code ที่เราเขียนลงไป ต่อมารูที่3ครับ x -20 y -20 ค่า z ก็จะกินลึกทีละ2มิลแล้วก็จะยกกลับมาเหนือชิ้นงาน2มิลเสมอนะครับ นี่คือความหมายของการทำงานระบบของวัฏจักรนั่นเอง รูสุดท้ายนะครับ โอเค ก็ยกเหนือชิ้นงาน 50 ตามที่เราเขียนไว้เลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนวัฏจักรนะครับ ในส่วนของงานเจาะก็ ใช้บ่อยนะครับ G83 ถ้ายังไงลองทำความเข้าใจแล้วลองปรับเปลี่ยนไปใช้ในส่วนของการเจาะรูในส่วนของที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็วันนี้เอามาฝากความรู้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ